มาดูค่ะ อันนี้ก็ เป็นเครื่องนะคะ มีกระเทียม มีพริกไทยค่ะ มีซอสหอยนางรม มีพริก แล้วก็มีซอสดำนิดนึง มีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ นี่นะคะ เราจะทาที่ไก่นะคะ
นะคะนี่น้ำน้ำสต๊อกที่เหลือจากการ
เราจะทาที่ไก่นะคะ
อบนะคะ เราก็จะมาราดให้เขามีสีสัน สวยงามนะ เพราะว่าเขาจะเป็นเครื่องเทศกับ
เดี๋ยวเรามาทาไก่กันค่ะ
น้ำ มันนะคะ ก็จะทำให้ไก่สีสวยนะคะ
เราจะอบไก่กันนะคะ
แบบนี้ค่ะ เราก็จะราดเขาต่อไปเนาะ
นี่ค่ะไก่ตัวใหญ่มากเลย
ให้เขาสวยงามแบบนี้นะคะ เราซื้อมาเมื่อกี้เนาะ
ตอนนี้ไก่ของเราก็
ตัวใหญ่มากนี่ เราล้างอย่างดีแล้วเนาะ
ไก่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่นะคะ
เรามาทาที่ไก่
ต่อไปก็คือว่า
แล้วก็
แล้วแต่เอาไปทำอะไรต่อก็ว่ากันไปนะคะ
ถ้ามันแห้งเราก็ใส่น้ำมันอีกนิดนึงเนาะ ใส่น้ำมันที่เครื่องเทศเรานี่แหละ
นี่ค่ะ สีสันของไก่ของเรานะคะ
ไม่ให้มันแห้ง
ที่เราได้
เราไม่มีขิงค่ะ
ทำให้ดูนะคะ
ขิง ขิงที่เป็นผงก็หมดเนาะ
ก็
นี่
เป็นอย่างที่เห็นนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะไก่อบของเราค่ะ
ใส่น้ำมันลงไปอีกนิดนึงเนาะ ก็ทาให้ทั่ว
เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ
คือเรามีอะไรในบ้านเราก็ใส่อันนั้นไปเนาะ
อกไก่อบของเรา
แล้วเราก็มาหมักไก่ทิ้งเอาไว้
เสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็เป็นอย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ
ตามนี้นะคะ ก็หมักให้ทั่วเนาะ ก็มีกระเทียม น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนิดนึง
ขอบคุณนะคะ ที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยค่ะ
น้ำมันแล้วก็มีเกลือ มีพริกไทยค่ะ สูตรง่ายๆของเรานะคะ ที่เราทำเป็นประจำค่ะ ทาให้ทั่วนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ก็ทิ้งเอาไว้จนกว่าเตาเขาจะร้อนเนาะ เมื่อกี้เราเพิ่งเปิดเตาเนาะ ก็ ใช้มือก็ได้ค่ะ ถ้ามันไม่ถนัดเนาะ นี่ค่ะ ขยำให้มันเข้ากันอย่างนี้เนาะ ก็ นี่นะคะ แล้วก็ ทาเข้าไปอย่างนี้เนาะ เราจะมี ผงผงย่างสำเร็จนะคะ ที่เขาผสมมาแล้วก็มีนะคะ ไก่นี่เราสามารถทำไก่แดงได้ค่ะ ไก่ย่างแดงได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็รอให้เขา เตาร้อน รอให้เขาเตาร้อนตามนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ ตัวอบตัวนี้นะคะ
ตัวอบตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ เราจะมาใส่ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรารอให้เตาว่างเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ ให้เตาร้อน พูดก็จะเพี้ยนผิดถูกผิดถูกขอโทษเด้อค่ะ บางทีมันมันเร็วไง นี่ค่ะ ก็ตามนี้เนาะ นี่ค่ะ เป็นการหมักง่ายๆไม่ได้มีอะไรมากมาย เดี๋ยวเรารอให้เตาร้อนเราค่อยมา มา มาใส่กันในเตาเนาะ เตาอบของเราก็อยู่ที่สองร้อยสามสิบเนาะ แล้วก็พัดลม นี่ค่ะ เราหมักเสร็จแล้วเนาะ ถ้าอยากจะให้มีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอันนี้ค่ะ อันนี้ที่เขาผสมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะสำหรับย่างค่ะ เป็นผงนะคะ นี่ แล้วเราก็จะโรยแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้ แต่อันนี้มันจะเค็มต้องระมัดระวังนิดนึง เราจะใส่ตัวนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อให้ไก่มันเป็นสีสวยนะคะ อันนี้สำเร็จรูปค่ะ บางทีเราก็ไม่จำเป็นนะคะ ต่างประเทศเขาใช้สำเร็จรูปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็เราก็โรยลงไป ก็ระวังเค็มนิดนึงเนาะ
มาค่ะไก่ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็รอให้เตาร้อนเราค่อยใส่ค่ะเดี๋ยวมาดูกัน
ไก่ที่เราหมัก